เรื่องราวของ GetsuFuumaDen จะเริ่มต้นจากการบุกของปีศาจหลังจากที่โลกสงบสุขมา หนึ่งพัน ปี โดยเราจะรับบทเป็นหัวหน้าตระกูลที่ ยี่สิบเจ็ด ถ้าตีความกันง่ายๆ ในส่วนนี้คือฐานที่มั่นของเรา โดยที่ตัวเกมออกแบบมาให้เราสามารถเลือกระดับความยาก หลังจากรวบรวม Item of Proof เพื่อเพิ่มความท้าทายได้ โดยการเป็นเกมแนว Hack and Slash ก็คงจะหนีไม่พ้นความสะใจของการกดปุ่มฟันรัวๆ โดยที่ GetsuFuumaDen จะเน้นไปที่ความหลากหลายของอาวุธ แต่ละอาวุธก็จะมีท่าวิชาในการฟันที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นอาวุธร่ม ก็จะมีท่าเฉพาะของร่ม อาจสงสัยร่มมาเป็นอาวุธได้ด้วยหรอ บอกเลยว่า อาวุธชิ้นนี้ไม่ธรรมดา นอกจากความท้าทายในการผ่านแต่ละด่าน การฟาร์มไอเทมแล้ว เกตสึยังมีข้อแตกต่างสำคัญที่ทำให้เกมนี้โดดเด่น คือทุกครั้งที่เราตายเราจะถูกวาร์ปกลับมาที่ฐานของเราอีกครั้ง ถึงร่างกายจะดับสูญ แต่จิตวิญญาณและความทรงจำจะคงอยู่และฟื้นคืน การปลดล็อก Passive Stat จะเอากันง่ายๆก็คือยิ่งเล่น ยิ่งตาย ยิ่งพยายาม ยิ่งเก่ง โดยการที่มีอาวุธหลากหลาย เราสามารถสะสมวัตถุดิบในการอัพท่วงท่าและ Passive Stat ได้ และทุกครั้งที่เรากลับเข้ามาในแต่ละด่าน จำนวนปีศาจและตำแหน่งจะถูกแรนดอมขึ้นทุกครั้ง รวมถึงหีบสมบัติและตำแหน่งของ Warp Gate แต่ละอัน และที่สำคัญสุดยังมี Warp Gate พิเศษ โดยแต่ละด่านที่ผู้เล่นสามารถไปซื้ออาวุธจับจ่ายใช้สอยได้อีกด้วย โดยที่ตัวเกมจะแบ่งอาวุธเป็น Main Weapon และ Sub Weapon อาวุธหลักจะมีด้วยกัน หก ชนิด ชนิดละ ห้า แบบ และอาวุธรองอีก หก ชนิด ชนิดละ เก้า แบบ นับว่ามีความหลากหลายมากพอที่จะทำให้ตัวเกมนี้เด่นขึ้นมาอีก และผม จารย์กอฟ ขอบคุณครับ